สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับวันจันทร์ วันจันทร์เป็นการเปิดแพ็คใหม่ครับ แพ็คใหม่มาครับ นี่ครับ มีใครมาครับ โอ้มีเบลฮาแลนด์ด้วยครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเวลตันเท่าไหร่อันนี้เบลฮาแลนด์ตันร้อย การ์ด Short Time ครับ ตัว epic ยังเหลืออีกสองวัน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตามล่า ผมอยากได้ฮาแลนด์มากเลยครับ ฮาแลนด์เป็นร่าง Goal Poacher เดี๋ยวมารีวิวรีวิวเวลตันอีกทีหนึ่งครับ ใครได้เข้ามารับฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แชร์ออกไปครับ มาลุ้นกันครับ มาแล้วเฮ้ยมีพุมีพุด้วยเหรอ โอ้ยเกลือว่ะ เดี๋ยวออกไปเตะจุดโทษก่อนได้ไหมออกวิ่งจุดโทษก่อน เดี๋ยวเปิดอีกรอบนะครับ นี่เหลือร้อยร้อยสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา เกลือแกวะเฮ้ยโดนารุม่าไม่เกลือนะ ห้าดาว จัดไป ครับก็มีแค่นี้ครับเพื่อนๆครับ เป็นแพ็คใหม่ครับวันจันทร์ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ